สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปส่งมอบรถนะครับนี่ยังไม่ได้ตื่นเลยครับ ตื่นมาก็ จะไปแต่เช้านะครับ ที่อุดรครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับสองคัน
นะครับสองคันนี้ วันนี้สองคันนี้นะครับวันนี้
อันนี้ตามสภาพนะครับ ลูกค้า อันนี้ตามสภาพ
คันนี้นะครับ วันนี้พี่ใหญ่เราแล้วก็น้องเล็กนะครับสองคันนี้นะครับ จะเดินทางไปส่งมอบที่จังหวัดอุดรและหนองบัวลำภูนะครับคันนี้ตามสภาพนะครับคันนี้ไทเกอร์ D4D คอมว่าเร็วเรานะครับ
ถือว่าใช้ได้
ก็ตก ใช่ครับ ตกลงกับลูกค้าแค่ลูกค้าขอแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เช็ครถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำยังไม่ได้พากันอาบเลยนะครับ <laughs> เตรียมตัวแต่เช้านะครับ
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกันครับ
เดี๋ยว นะครับ
เจอที่นู่นเลย
สองคันนี้นะครับ เราก็เตรียมตัวไปทั้งที่นะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับคันนี้แล้วก็คันนั้นจังหวัดอุดรธานีนะครับสองคันนี้นะครับ วันนี้ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็กดติดตามไว้ได้ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับช่องนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็เพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เราอาจช่องอาจเพจนะครับเพิ่งเปิดมาเข้ามาใหม่ผู้ติดตามเพิ่งแค่ 2,000 คนเอง แต่ใน YouTube ผู้ติดตามถึง 100,000 คนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ วันนี้นะครับยินดีกับลูกค้าทั้งสองท่านด้วยนะครับ อันนี้จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วนะครับ น้องชายที่อยู่ จังหวัด หนองบัวลำภูนะครับอำเภอสุวรรณคูหานะครับคันนี้แล้วก็ลูกค้าแถววัดตาบ้านตากนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับคันนี้2คันนี้นะครับ ก็วันนี้ไปเจอกันเลยนะครับ ที่จังหวัดอุดรเริ่มต้นคันแรกกันก่อนเลยนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับแล้วเจอกันที่จังหวัดอุดรธานีกันเลยครับ ก็เดินทางนะครับ ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่เนี่ยนะครับ อยู่ที่ถนนเส้นตัดใหม่นะครับ ของที่จะไปพิพิธภัณฑ์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์ ปฐมเจดีย์นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วบริเวณทางเส้นทางเข้าวัดป่าบ้านตาดนะครับคันนี้ อันนี้ก็ มาส่งให้ลูกค้านะครับคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เรากันไปถึงบ้านลูกค้ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ถนนเส้นบ้านป่าบ้านตากเรานะครับ ก็นี่เลยไทเกอร์ D4D เขามาเร็วกันคันนี้นะครับ โอเคครับ ไปเลยนะครับ ก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เดินทางต่อเลยนะครับ ตอนนี้กำลังหลงเส้นทางนะครับดูเนี่ยคือโรงเรียนวัดบ้านตาดนะครับ ตรงไปคือบ้านกุดลิงงอมั้งลูกค้านัดรออยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ผมก็เลย ลองรอรถอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลงทางนะครับ เมื่อกี้นี้เลยเข้าไปวัดป่าบ้านตาดเลยนะครับ นะฮะ ในที่สุดเจ้าของรถก็ออกมารับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็เจ้าของรถนะครับ พี่เขาออกเดินทางขับรถมารับนะครับ ก็ถึงน่านแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ต่อไปก็ จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้บ้านอะไรจำชื่อยังไม่ได้เลยไม่รู้จักเลยนะครับ ก็แถวๆวัดป่าบ้านตากนะครับ อันนี้ไปเลยนั่นนะครับ เจ้าของรถขับนำหน้านะครับ ครับ แล้วก็มาถึงนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ เอานั่งหน้าบ้านนี่ครับพี่ว่าเงินน้ำพอไปซื้อน้ำแข็งนะ
โอเคครับคือเอารถจอดหน้าบ้านนะครับไม่จอดพูดกัน
เดี๋ยวแจ้ครับจอดใส่ก็ได้ ย่านว่าพี่ว่าย่านมันแดดก็เลยอยากให้จอดพุ่ม
โอเค อ๋อ ว่าเป็นยังครับขอบคุณครับนี่ละ
แต่ว่าโอ้ยคอมเมนต์นั่น เส้นนี้มันเส้นนั่นอันหนองแสงกันนะครับเนี่ยเขามาแต่เกื้องกุมภาวะมันสิลัดมาเส้นได้ย่านพี่งง
บ่ครับ โอ้ ครับคัน
เลยอยากให้แปลว่าออกหนองบัวลำภูเขาไปเส้นนี้ใกล้ออกเส้นนี้ครับใกล้
นะครับคันนี้คันแรกเอาบ้านทุกบ้านไกลเนาะ
ครับ
นี่คือคันแรกนะครับ ที่วันนี้ส่งคันที่สองคือคันนู้นจะไปหนองบัวลำภูนะครับ
ครับเพิ่งในรีวิวอยู่เมื่อคืนเนี่ย ที่รีวิวอยู่
คันนี้ก็ถามมาตามสภาพเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคบ่ก็คือเขาจะไปเก็บงานเอา120,000แต่แมนบอลลดราคานั่นเปลี่ยนยางไม่ให้ซี่เสียนเลย เก็บงานได้พร้อม
โอ้ย
<laughs> สวัสดีครับคุณตานะครับ อันนี้ลดราคาให้ลูกค้า เรียบร้อยนะครับ เป็น Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ นี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่ารถมันจะเห็นอย่างเนี้ยส่วนที่ว่า ไว้เขาดูแลหลังต่อครับพี่ เดี๋ยวผมบอกนะ เดี๋ยวนะครับ ผมขออธิบายรถแป๊บหนึ่งก่อนให้ลูกค้าก่อนนะครับ เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พี่เขาตรวจสอบรถเรียบร้อย คันนี้ขายตามสภาพนะครับ Toyota Tiger D4D Common Rail อ่ะมอบก่อนเลยนะครับ เล่มโอนให้เรียบร้อยนะครับ พี่กุญแจมีดอกเดียวเด้อนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ อันนี้เอาไว้ให้แม่บ้านตำ ส้มตำนะครับปลาร้าแม่ธิดาไม่กลัวใครนะครับ อันนี้ แล้วก็เสื้อยืดผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า มันจะไม่พอกันแล้วพี่ มันเหลือหละมันเหลือหน่อยอีดีนะครับ วันนี้นะครับเป็นไงบ้างกับ Tiger D4D Common Rail เอาไทยลงมาหน่อยครับ สุภชัยวันนี้เป็นมือกล้องให้นะครับ เป็นไงขยับเข้ามาเลย เดี๋ยวเสียงมันไม่ได้ยิน พี่เป็นไงบ้าง
ครับก็
ตามสภาพ
ถือว่าก็ คิดว่าลดราคานี่ก็สมนั่นแหละครับแม้ว่าเขาก็บ่เป็นต้นทุนหลายนะครับเนาะก็ถือว่าเอามาใส่งานนะครับถือว่าผ่านอยู่หรอกครับ
นี่ ครับ โอเค ครับ ก็คือลูกค้านะครับ เอามาใช้ในการเกษตรก็คือ พี่เขาจะไปอะไรนะ ไอ รับซื้อของเก่านะครับ
ได้
ตามหมู่บ้านนะครับก็
ได้แต่ ขนส่งของเศษของห้างไปแหละครับเพราะว่ากับ
ใช่ครับทางการเกษตรวางไว้ก็ได้พี่มาผมซื้อมันคือสีนักอยู่ครับปลาร้านี่ครับ
การเกษตร
มันน้ำหนักหลายครับ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่เด้อขอบคุณนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้คันแรกนะครับ วันนี้ส่ง2คันพี่ธนยศไปต่อแล้วนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูตอนนี้รออยู่นู่นคันนู้นนะครับ ข้างหลังของน้องชาย แกกลับมาแต่เกาหลีเนี่ยนั่นบ่ได้เบิ้งรถคือกันพี่
อืม
300,000 กว่าบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะฝากนะครับ ฝากนะก่อนที่ผมจะไปเดินทางต่อ
โอ้ยจักสิว่าเลยเนาะ
เอาก็บอกไปเลยครับ
ก็
อยากได้รถตามสภาพกันได้กะ
เชื่อใจเพิ่นล่ะครับเขาว่าเบิ่งมาก็บ่ได้เบิ่งโดนครับเบิ่งแค่อาทิตย์กว่าๆเด้อนี่ครับ
ก็ดีคือเพิ่นว่าหั่น บ่ได้เบิ่งก็
นะ
เพราะว่าเมียเลยว่าเอาโลดเอาน้ำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่น ทั้งหนึงเพิ่นก็มาส่งฮอดบ้านแล้วเจ้าของมัน
คนก็เอาหลายแล้วเนาะก็สิเสียใจว่าบ่ได้ไปเบิ่ง
ครับ ก็เห็นคลิป
<laughs>
ก็จะก็ขี่หลายคนอยู่เว้ย
ที่ว่าพี่มาส่งกุลิงง้อครับนี่กุลิงง้อก็อยู่คนละฟากนี่นะครับ
โอ้ขอบ
นี่ข้ามมานี่ก็กุลิงอ
ก็เลยว่าเอ้าเสียใจเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นก็มาฮอดบ้านฮอดซองเบิดซุหม่องก็เลยว่า
ครับ ขอบคุณ
รถบ่ดีเพิ่นมาฮอดดอกที่ก็เลยว่า
200 กว่ากิโลถ้ามารถไม่ดีไม่ถึงแน่นอนครับนะอ่ะ
ครับ โอ้ย ครับ ผมก็เลยคิดว่า
เอาตังค์มาจ่าย
ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับอ่ะ
เอาเสื้อนางสิได้ครับผม
ไปแล้วเจอกันไปเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวขอทำธุระก่อนนะครับ แล้วนะครับหลังออกจากที่มาจาก อุดรธานีก็มาถึงที่หนองบัวลำภูนะครับตำบลนาดีอำเภอสุวรรณภูมินะครับ มาส่งให้แก่น้องชายอีกหนึ่งท่านนะครับแกรออยู่ที่สวนนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับทำอาชีพเกษตรกร ออกได้เราก็ส่งถึงหน้าที่สวนที่ทำงานเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์บริการจัดส่งถึงบ้านกับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ นะครับวันนี้กำลังเดินทางนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับรอชมกันเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะครับคราวนี้ถนนนะครับมาดูนะครับ มาส่งรถให้ลูกค้านะครับเนี่ย นี่เป็นเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ ตัวแสดงแทนนะครับ อันนี้เรื่องจริงแท้แน่นอนนะครับเราส่งมอบ ให้ลูกค้านะครับถึงที่เดินนะครับลูกค้าอยู่ไกลๆนู่นนะครับ <laughs> อาชีพเกษตรกรนะครับอยู่ในป่าผมกับพี่ธนยศก็ส่งถึงหน้าบ้านนะครับทีมงานหจก.ธนยศลุยทุกที่นะครับลุยทุกที่นะครับ น่านะครับลุยทุกที่ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ เกษตรกรนะครับทำไร่ทำสวนนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับ เอาให้มาถึง ให้สุดนะครับไปให้สุดเลยนะครับ อ๋อก็มาถึงแล้วนะครับนี่ครับสวนของน้องเขานะครับ สวนของน้องชายนะครับมาดูกันเรื่อยๆนะครับดูไปสวนโกโก้นะครับสวนโกโก้นะครับนี่นะครับ สวนโกโก้นะครับสวนโกโก้นี่เลยนะครับ นี่นะครับสวนเกษตรกรนะครับน้องชายเขามาแต่เกาหลีนะครับเดินทางกลับมาแต่เกาหลีก็มั่นใจนี่บนราคาเราก็ส่งถึงหน้าบ้านเขาไม่ได้ไปดูรถนะครับอันนี้ส่งจริงนะครับ นี่นะครับสวนโกโก้ของลูกค้านะครับ ต้นโกโก้ไม่เคยเห็นก็เห็นวันนี้แหละครับไม่เคยเห็นจริงๆนะครับนี่ครับก็ ส่งถึงลูกค้าจริงๆนะครับ นะครับโอเคครับส่งถึงบ้านนะครับนะเขาไปดูกัน เดี๋ยวนะครับจอดรถที่เรียบร้อยเดี๋ยวยังไงนะครับ ป่าดงนะครับพิทยศเราถึงแล้วเดี๋ยวกันติดตามชมในคลิปกันเลยเดี๋ยวถ่ายทอดคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันให้ลูกค้าตรวจสอบรถก่อนนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ ปี 2013 คันนี้นะครับ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับในช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับรอชมคลิปนี้เลยนะครับให้จบนะครับดูให้จบเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตตัดต่อคลิปก่อนนะครับก็ส่งถึงบ้านจริงนะครับสวนจริงนะครับ อันนะฮะนะครับเดี๋ยวนะครับ ต่อกันเลย
ตอนนี้นะครับผมก็มาส่งมอบรถให้ลูกค้าที่นะครับ ที่หนองบัวลำภู
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
นะครับตอนนี้เอาพ่อ
เออ
อยู่เนอะ
พ่อไปทางไหน
นี่แหละ
โอ้ยดูครับลูกค้านะครับ กลมซองครับกลมซองลงทุนนะครับลงทุนพ่อเป็นไงพ่อข้างล่างเป็นไง
ลงทุนมาก
ครับเดี๋ยว
เยี่ยม
นะครับการันตีการันตีลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับเนี่ยของแท้เนี่ย
การันตี รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่านอนดูครับรุ่นนี้นอนดู สุดยอดเปล่า
มานะครับมานะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับน้องชายนะครับคันนี้นะคันที่สองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
เราทำคลิปกันมาสองครับ
วันนี้ก็มามอบนะครับ ให้น้องชายอนุมัติเรียบร้อยนะครับ มาส่ง วันนี้ส่ง2
เดี๋ยวให้พ่อขึ้นมาก่อนพ่อขึ้นมาอีหยังโดนบ่ล่ะฮะไปอยู่กับลูกก็ต่อนะครับ
คัน แล้วพอมาออกอันนี้เชื่อเข้านะสีสัมผัสนะ
ครับ
หลังจากที่มุดเข้าไปข้างล่างแล้วเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก <laughs> พ่อบอกว่าเยี่ยมมากเนี่ยครับถือว่ารถมือสองก็ไม่ได้ไปเบิ่งย่านมาเนาะพ่อ
เพิ่นหูบ่ดีได้ปานใดเด้
ไปเบิ่งเนี่ย
ฮะ
เจียม
หูเพิ่นหูบ่ค่อยดี
อ๋อย่านบ่ย่านแน่บ่ตอนเขาแบบว่าบ่ได้เห็นรถแหม
มันบ่ได้ไปเบิ่งบ่คักใจเจ้าของ
ครับ
เลยว่ามัน
แมนบ่
สั่งลองเบิ่งสิแม่น
ว่าติ
เป็นหาเบิ่ง
แต่ว่าน้องเขาติดตามมาดนมั้งแม่นเนาะ
ครับเรียกว่าเอาตามใจลูกเพราะว่าเขาเป็นผู้หาครับ
ครับ น้องชายก็ไปหาเงินนะครับ ต่างประเทศเดี๋ยวจะกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้มาเบิ่งรถแล้วก็โอเคว่าพ่อก็เฮ็ดผีหม่องนั่งนั่นน่ะน้องตรงนี้เดียวที่เคยบอกไว้เนาะ
ครับผม ครับบ่มีปัญหาครับเรื่องครับบ่มีปัญหา
นะฮะ
คนบ่เสียดอกว่า จังซี่
วางไหน
ว่านั่นซะเอาซื้อรถไปสั่งรถจองไว้
มาเลย
บ่เห็นรถครับบ่เห็นรถว่า
บ่เห็นรถนี่มันอยู่ว่า
เพราะว่าส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยเชื่อ
ไว้เบิ่งบริษัท อยู่ไสว่าอยู่สารคาม
เพราะว่าแถวบ้านนอกเพิ่นบ่ค่อยอันนี้
ตะกี้ผมก็ ไปหาล่องด้วยกันสารคามไปหาขายยา
บ่แม่นแต่ว่า
เล่น
<laughs>
เป้า
โซเชียลกัน
ครับ
บ้านย่างน้อยย่างน้อยย่างยืนสารคามครับย่างน้อยย่างไง
ครับ บานยังหน่อยยังไง
เพราะว่าผมก็เบิ่งมาทุกเพจ
สมัยขายดอก
เอ้า
กระย่อมครับดอกกระย่อม
พ่อก็อยู่ไปพุ่นบ่บ้านยังหน่อยยังไงโกสมอ่ะ
เอา
ครับไปขาย
นะครับ
ครับ
ยาครับ
ไกล
จะสมัยตะกี้
โอ้
เพราะว่าพี่น้องอยู่พุ่นมีครับ
ขายยา
โอ้ใกล้ๆบ้านผมเลยครับนั่นน่ะใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันครับ
บ้านย่างน้อยย่างไงแล้วก็อันไปเมียงอุบลอำเภอหัวตะพานบ้านคันไดไงบ้านยัง
ยังไง
เพราะพี่น้องอยู่พุ่นมีครับ
ไปวัด บ้านมันป่าน้อยบ้าน
อ๋อ
ทับหมอกทับมาจะรอหัน
เอาน้องมีเมียหรอบ่เนี่ย
นะครับ
รู้ว่าไปหาล่อง
โอ้
บ้านทับมาบ้าน
ไปหาเงินซะก่อนน้อง
มันป่า
จักปีแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งเอาเขาได้นะครับเป็นไงบ้างคราวนี้ครับสำหรับน้องชายนะครับ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
น้องต้อมนะครับคนเขานะครับ
น้องต้อมไป เป็นยังไงมาเบิ่งรถแล้วโอเคป่ะ
ครับโอเคครับผมถูกใจครับถูกใจครับ
ตาม ครับถูกใจแล้วเนาะ
ตามปกตามรีวิวครับผม
ตามปกตามรีวิว
ครับผม
เอ้า
นี่นะครับ ลูกค้าก็การันตีให้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ต่างคนต่างไม่เห็น
ครับ
ที่นี่
แต่น้องก็ติดตามมานานแล้วเนาะ
เงินนี่จังได๋บัดนี้
ตามมา 3 ปีกว่าแล้วครับ
โอ้3 ปี
3 ปีครับตั้งแต่เริ่มแรกๆนะครับเห็นไหม
FC เลยได้นี่ เห็นไหมเนี่ย น็อตเนิร์ดมันบ่ซึมเลย
ครับติดตามมาตลอดครับผม
อ๋อติดตามมาตลอดอ่ะมั่นใจกับเรา
ครับก็เลย
ถ้ามีหยังก็โทรหาพวกพี่ได้
ครับผม
ถ้าไปทำงานเมืองนอกเลยกลับมาจังไดก็จังโทรหาพี่อีกที่นึงก็ได้
ครับมั่นใจก็เลยว่าคุยกับแม่ว่าก็แม่ก็ว่าแล้วแต่ตกลงเอาก็เอาเนี่ย
คน
อ๋อ
เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ค่อยเล่นโซเชียล
ก็ว่าโอ้แม่นขี่ตัวละบ่น้อตัว
ครับ
แต่เพิ่นเล่นแต่เฟซแต่เพิ่นบ่ค่อยซึมซับกับโซเชียลปานใด
เนาะแมน
ก็สิรู้คือเก่านั่นล่ะเพิ่น
นี่นะครับว่า
หาคนก็นี่มันบ่มันใจย่านแต่ตัว
ใช่ไหมพ่อ อย่างแต่เขาตัวกันคนเฮาแม่นบ่ครับ
ว่าตัวมันสิมันแม่นบ่สร้างรถบ่ได้ไปเบิ่งไปซื้อว่าบ่เนาะ
มัน มันก็มีอยู่คือกันแม่ซุ่มตัวกันอะไรบ่ต้องพวกก็มีคือกัน
มีครับมีนะครับบางคนก็ถูกกอง
คือผมก็เบิ่งมาหลายๆร้านแล้วครับ
มันก็
แต่ว่ากับมาสะดุดเอ้า
ว่า เฮ็ดอยู่แต่อยู่เกาหลีนี่ก็ติดต่อหา
พี่คือเว้าดีแท้คือรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างเห็นนะครับ หาลางคนก็
นะครับ
บริษัทนี่คุยกันอยู่ตลอดก็เลยเอ้า
รีวิวไปแป๊บเดียว ก็แล้ว
สวยสวยสวย
ครับสวยๆแต่ว่า
อย่างเดียวบ่มีหลายทั้งมอง
มีกี่รายจังบอก
ครับ
อันเฮามีหม่องตีเฮาก็บอกนะ
ครับ
นี่แหละคือเรียก สโลแกนนี่ยัง
สโลแกนชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
นี่ก็ทำ
นี่ครับเยี่ยมเลยวันนี้เรามามอบปลาร้านะครับปลาร้า
ปะทะก่อนนะครับ
แม่ปลาร้าเบื้องสารคามแซ่บเด้ อันนี้ปลาร้าตราแม่ธิดานะครับ
ครับ
นั่นคุณพ่อนี่ครับ
ผม
นะครับเขาว่า
ขอภาพนิ่งหน่อย
พ่อบ่เห็นเนี่ยพ่อพี่วัดบังพ่อเบิดเลย
พ่อเดี๋ยวพ่อถือไว้น้องถือไว้กัน
นะครับมอบให้
เสื้อสำหรับพ่อเอาไว้ใส่ตากแดด
นะครับอยู่กลางเขานะครับอยู่กลางเขา
เอา 4XL พูดแล้วทีนี้
นะครับอยู่กลางเขาเราก็ส่งวันนี้นะครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
นี่คนก็ไม่ได้ใส่เบอร์ M ให้น้องเขา
มี
4XL 2XL ได้หน่อย
ที่2XL เหลือแต่ 2XL ครับ
บ่
ให้พ่อใส่ก็ได้ครับ
โอ้
มันจะหมดแล้วครับ
นี่นะครับ 3XL ดูหุ่นครับ
อันนี้ XXL นี่แหละเห็นชัดเลย
มีหยังอีกบ่มี
ผมใส่เบอร์ L ได้
เอกสารหยังขาดเขินอีกบ่ถ้ามีก็บอก
อ๋อไม่มีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ๋อไม่มีเดี๋ยวธนาคารเขาจะส่งมาให้เลยพ่อทีนี้ผมก็เรามารับเงินดาวแล้วทำสัญญาเงินบาง
นะครับ ซื้อขายที่นี่ครับแล้วก็
ซื้อขาย เอกสาร
เอกสารธนาคารจะส่งมา
ธนาคารจะส่งมาให้ที่บ้าน
ที่บ้านนะครับนะ
คอยเปิดเบิ้งให้น้องเขา
ห้องต้อมมันขาดหยังอีกบ่นะ
บอเบิร์แล้วครับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ไม่ ครับ
เอาอันจังว่าเราถามว่าเอาเพิ่นบอกเงินบอกว่าซั่นเอ้าผู้ใดว่ารถ
เอาขาดแต่เงินดาวครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับอันนี้เดี๋ยวค่อยจะคุยกันนะครับ
เอาอยู่เปล่าเอาอยู่
เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูรถนะครับคันนี้นะครับ Toyota Vigo ปี
แต่ว่า ก็ต้องเอารถมาก่อน เอามาให้ก่อน
2012.13 นะครับให้น้องชายที่อยู่คันนี้ จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอสุวรรณภูมินะครับตำบลนาดีนะครับเป็นวีโก้นะครับคันนี้ล้อแม็กสวยๆนะครับปลายท่อไทเทคันนี้นะครับเก็บสีฝั่งทางด้านขวามานะครับก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับคันนี้นะครับเราก็จบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ล้อแม็กนะครับผมก็บิ้วสีให้ใหม่นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับส่วนที่รถทำสีมาก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับลูกค้าก็คือฝั่งทางด้านขวานะครับก็คือฝั่งนี้สาดสีมาเคยทำนะครับแต่กระจกจะเป็นกระจกเดิมนะครับโตโยต้าเดิมหมดนะครับส่วนฝั่งทางด้านนี้หลังคาฝากระโปรงทุกอย่างนะครับจะเป็นสีเดิมของโรงงานหมดเลยนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับบางคนไม่รู้นะครับก็คืออย่างนี้นะครับนี่คืออันนี้ฝั่งนี้เดิมฝั่งนี้ทำมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้านลงด้านล่างเดิมหมดนะครับ
รถตรงนี้ว่าท่านเรียนเป็น
ด้านไหนครับ
รถว่าท่านเดรถว่าท่านเดลมว่าท่านเดนี่
แต่ เดี๋ยวมัน
ว่าครับมันก็เฮ็ดสีธรรมดาเฮ็ดเบียดธรรมดาครับอันนี้มันก็ธรรมดานะครับ
แต่ที่แห้งของเราไหม คันรุ่นนี้โตโยต้ากับหูคันนี้
ฝากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งกลางป่ากลางเขาจริงวันนี้นะครับบริเวณรอบๆนะครับมาส่งที่สวนเลยนะครับเราส่งถึงสวนหน้าบ้านนะครับของท่านเลยนะครับ นะครับก่อนที่จากกันไปนะครับ พ่อกับพี่นายกเราฝากกันก่อนนะครับ ก่อนที่ลาจากกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วนะครับ มาถึงประมาณบ่าย 2นะครับสำหรับรถคันนี้น้องก็ โอเค ตกลงที่จะรับรถ เดี๋ยวลูกค้านะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้รถนะครับ หรืออยากได้รถนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเราไปส่งให้ทุกที่นะครับ ถ้ามีค่าน้ำมันด้วยยิ่งดีนะครับผม <laughs> อันนี้ฝากไว้นะครับลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ครับ